Bee-Bot หุ่นยนต์ Bee-Bot ชุดสื่อเพื่อสร้างพื้นฐานการเรียนรู้วิทยาการคอมพิวเตอร์ ปูพื้นฐานการเรียน Coding และพัฒนาการคิดเชิงคำนวณสำหรับผู้เรียนอายุ สาม ปีขึ้นไป เรียนรู้พัฒนาและฝึกฝนการคิด และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ หรือคิดเชิงคำนวณ ไปจนถึงพื้นฐานความเข้าใจเรื่องทิศทาง Bee-Bot ดีอย่างไร การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน การรู้จักสัญลักษณ์และทิศทาง การ coding แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ หรือ Unplug Coding ฝึกความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างแผนที่การเดินทาง สามารถจัดการเรียนการสอนบูรณาการได้กับหลากหลายสาระวิชา เช่น การปรับเปลี่ยนแผนที่การเดินทางให้เหมาะสมกับแต่ละวิชา ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม Bee-Bot ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ด้วยปุ่มคำสั่งที่เป็นสัญลักษณ์การเคลื่อนที่พื้นฐาน เช่น ซ้าย ขวา หน้า หลัง ครูผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมในลักษณะของเกม เพื่อกระตุ้นความสนใจ และดึงดูดใจผู้เรียน ตลอดจนสามารถต่อยอดไปสู่การเขียนโค้ดใน Bee-Bot Application